นิมนต์เลยครับท่านอาจารย์มีคำถามจากทางสถานีไหมครับ
ครับ คำถามแรกทางสถานี ถามมาว่าเราจะหลบเลี่ยงกรรมได้อย่างไรครับ
หลบเลี่ยงเลยครับ เดี๋ยวต้องตรงนี้ก่อนนะฮะ ที่เขาถามเขาน่าจะหลบเลี่ยงวิบากของกรรมมากกว่าใช่ไหม ถ้าหลบเลี่ยงกรรมก็คือเลือก กรรมเนี่ย จะมีสองคำสำหรับคำถามนี้นะทำความเข้าใจกันก่อนกรรมคือการกระทำ ผลของการกระทำก็เรียกว่าวิบาก เหตุให้ทำกรรมเนี่ยมันมีกิเลสก่อน <laughs> กิเลสหรือว่าจะปรุงแต่งเป็น กุศลขึ้นมาแล้วไปทำกุศลกรรมก็ได้หรือปรุงแต่งเป็นอกุศลขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นทำอกุศลกรรมก็ได้นะ นี้ถ้าจะหลีกเลี่ยงกรรม คือหลีกเลี่ยงการกระทำ ก็ต้องไปเป็นพระอรหันต์ <laughs> แต่ถ้าจะหลีกเลี่ยงวิบากของกรรมนะอันนี้ ก็คือ ทำกรรมอะไรไปแล้วจะไม่อยาก ได้รับวิบากของกรรมจะหลีกเลี่ยง อันนี้ คงจะ ผู้ถามคงจะเข้าใจว่า คงจะหลีกเลี่ยงผลของอกุศลกรรมนะครับ นี่ถ้าจะหลีกเลี่ยงผลของอกุศลกรรม ก็มี วิธีหนึ่ง ทำง่ายๆก็คือ ทำกุศลให้มากๆทำกุศลให้มากๆ กุศลก็ทำให้พร้อม ทั้งทานศีลภาวนา ถ้าไม่อยากรับวิบากในแง่ของ ผลของกรรมที่ทำผิดศีลสมมติ ทำผิดศีลข้อที่หนึ่ง ก็ต้องไปทำกุศลใหม่ ในแง่ ช่วยเหลือ สัตว์อื่นบุคคลอื่น ช่วยชีวิตเขา หรือ ช่วยดูแล สัตว์อื่นบุคคลอื่นที่เขาเจ็บป่วย หรือไปช่วย โรงพยาบาลก็ได้นะ ไปบริจาคเครื่องมือแพทย์หรือว่าไปเป็นจิตอาสา ที่โรงพยาบาลนะ ถ้า ทำอกุศลในข้อ อทินนาทานไปขโมยของเขาหรือทำของผู้อื่นให้เสียหาย ก็ต้องรู้จัก ทำใจใหม่เคารพในสิทธิ ในทรัพย์สินของผู้อื่นนะก็ต้องปรับใจตัวเองก่อน แล้วก็รู้จักหัด ให้ทาน หรือว่า ช่วยเหลือบุคคลอื่น ช่วยเหลือในกิจการงานของบุคคลอื่นช่วยซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องไม้ของบุคคลอื่นตามความสามารถของเรา ถ้าไปผิดศีลในข้อ กาเมนะ ก็ต้อง อาจจะต้องถึงระดับว่า มาถือศีลอุโบสถ คือเพราะ โดยเฉพาะในเรื่อง ถือศีลในเรื่องอพรหมจริยา ก็คือถือศีลรักษาพรหมจรรย์นั่นเองนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจมาบวชเณรบวชพระก็ได้นะ หรือถ้าเป็น ผู้หญิงก็อาจจะไปบวชชี ก็ตามระยะเวลาเท่าที่เราทำได้ถ้ามีศรัทธามากก็บวชตลอดชีวิตเลยก็ได้ หรือถ้าไป ผิดศีลข้อที่4ไม่ต้องการรับวิบาก ในการผิดศีล ก็ต้องไป ระมัดระวังคำพูดของตัวเองให้มากนะ เคยพูดอะไรง่ายๆที่สำนวนชาวบ้านเรียกว่าพูดพล่อยๆหรืออะไรนะก็ต้องคอยระมัดระวังคำพูดของตัวเอง อะไรที่ ไม่จริงไม่พูดอะไรที่ไม่มีประโยชน์ไม่พูดประมาณนี้นะ คำที่เป็นคำ หยาบ คำรุนแรงคำด่าทออะไรก็ไม่พูด คำพูด ที่ยุยงให้คนแตกกันถ้า รู้สึกว่าคำนี้พูดไปแล้วเนี่ย มันเสี่ยงที่จะทำให้คนเข้าใจผิดกัน ระงับเอาไว้ไม่พูดนะ คำพูดอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เป็นพูดเพ้อเจ้อก็ไม่พูด ประมาณอย่างนี้นะ คือ รู้ทันความปรุงแต่งคำพูดตั้งแต่ในใจเลยแล้วก็ คอยระมัดระวังที่มันจะ แสดงออกมาทาง วาจา แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าระวังอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะ ไม่มีวิบาก 100% นะครับ วิบากก็อาจจะมีแต่มันจะ ช่วยให้เราเนี่ยมีกุศล ทำให้จิตใจเข้มแข็งพอจะรับผลของวิบาก ที่เป็นอกุศลนั้นได้ แต่ถ้าเราไม่มีกุศลหนุนหลังอยู่เลยเนี่ยเวลารับวิบากมาเนี่ยบางทีเราก็เป็นทุกข์มาก กุศลอื่นก็ควรทำนะอันนี้คือเราผิดศีลก็รักษาศีลหรือว่าทำ กุศล ที่มันตรงกับความบกพร่องของเราคือไปเสริม ในนี้คือปิดจุดบกพร่องแล้วทำในที่เรา บกพร่องนั้นให้มัน ไม่บกพร่องและงอกงามเข้มแข็งขึ้นมาด้วย แล้วก็ภาวนาด้วย ภาวนาก็คือ หาที่อยู่ของจิตมาไว้บ้างทำใจให้สงบให้เป็นบ้างก็คือทำสมถกรรมฐานได้ แล้วทำวิปัสสนาด้วยคือ ทำสมถะแล้วเนี่ยมันอาจจะมีหลงก็ได้หลงแล้วรู้ทัน บางทีก็หลงไป กังวลกับการกระทำของตัวเองหรือกังวลกับผลที่จะได้รับ ทำสมถะไปโอ้เราจะได้รับวิบากยังไงเนาะ <laughs> กลัวจังเลยกลัวแล้วรู้ว่ากลัวกังวลรู้ว่ากังวล ทำสมถะต่อ ถ้ากลัวแล้วรู้ทันว่ากลัวเห็นความกลัวมีอยู่จริงแต่ดับไปต่อหน้าต่อตา อันนี้ก็เรียกว่าเจริญวิปัสสนา เห็นความกังวลรู้ทันความกังวลเห็นความกังวลดับไปต่อหน้าต่อตานี่ก็เรียกว่าเจริญวิปัสสนาเช่นเดียวกัน ความกลัวหรือความกังวลก็ไม่ได้มารบกวนจิตใจอยู่นาน แล้วก็มุ่งที่จะ พัฒนาจิตใจตนเองต่อไป คนที่เกิดมาในสังสารวัฏทั้งหมดเลยเนี่ยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ยากเหลือเกินที่จะไม่มีใครทำผิดอะไรเลย ในช่วงเวลาที่ เกิดตายมานับชาติไม่ถ้วนนี้นะ ในอดีตที่ผ่านมา ก็อาจจะมี บางชาติบางคราวที่พลาดพลั้งไปหรือแม้แต่ชาตินี้ในอดีตที่ผ่านมา อาจจะมีบางครั้งบางคราวที่พลาดไปนะ แต่ปัจจุบันนี้ขณะนี้ เราเข้าใจแล้วว่าการกระทำทุกอย่าง ที่เรียกว่าเป็นกรรมเนี่ยไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่วมีผลทั้งนั้นนะ ก็จะระมัดระวัง การกระทำระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังตั้งแต่มันอยู่ในใจเลยมาเลยนะ มีความสำรวมระวังอย่างนี้ ก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนา กุศลของเราเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ความกังวลความกลัวอะไรที่มันรบกวนอยู่ในใจก็อยู่เพียงชั่วคราวแล้วดับไปกลายเป็น สิ่งหนึ่งที่สอนให้เราเข้าใจด้วยซ้ำว่าจิตมีอยู่ จิตที่กลัวมีอยู่แล้วมันดับไปคือจิตไม่เที่ยง จิตที่มีความกลัวเมื่อกี้เนี่ยไม่เที่ยงจิตรู้เกิดขึ้นมารู้ว่าจิตที่กลัวนั้นไม่เที่ยงและจิตรู้ก็ดับด้วย ก็กลายเป็นว่าไม่ใช่ว่า มัวแต่กังวลแล้วไม่ทำอะไร กังวลก็ภาวนาของเรา แล้วก็ไม่ใช่ภาวนาอย่างเดียว ไม่ใช่ภาวนาอย่างเดียวนะ ทำกุศลอื่นๆด้วยอย่างที่บอกเช่นว่าเรากังวลในแง่ที่ว่าเราผิดศีลข้อไหนก็ไปเสริมบุญ ในแง่นั้นให้มากขึ้น เราจะได้เห็นว่า ความผิดพลาดเนี่ยมีอยู่จริงแต่ก็มีคุณความดีของเราทดแทนอยู่มากมาย เราจะภูมิใจในความดีของเราในกุศลที่เราทำนึกไปแล้วเนี่ย ความผิดก็มีแต่กุศลก็มีอยู่นะ ความชั่วอาจจะมีแต่ความดีก็มาก <laughs> ประมาณนี้นะ นึกแล้วก็ ไม่ถึงกับว่ามองอดีตไปแล้วมีแต่ความเศร้าหมองมองอดีตไปแล้วเอ้ามีคุณความดีอยู่เหมือนกัน และคุณความดีนั้น บางที ชั่งน้ำหนักแล้วเอามีมากกว่าด้วยประมาณนี้นะก็ยิ่งสบายใจมากขึ้นนะ คุณความดีอย่างนั้นเองนะมันไม่ใช่ทำไปแล้วก็ศูนย์นะมันก็ทำแล้วก็มีวิบากนะ วิบากก็ส่งผลให้ เรามีกำลังที่จะมารับวิบากที่ไม่ดีด้วยนะ เช่นว่า ขับรถชนคน สมมตินะฮะสมมติ แล้วก็กลัว ไม่อยากรับวิบาก ที่ไปขับรถชนคน แล้วก็ไป ทำกุศลในแง่ของการที่ไปหาเครื่องมือแพทย์ บริจาคโรงพยาบาลด้วยเป็นจิตอาสาไปดูแลคนป่วย ที่เขา อยู่ในแผนกอุบัติเหตุทั้งหลายพวกนั้น ก็ช่วยเหลือคนอื่น ที่เขา ได้รับ การกระทำได้รับผลของการกระทำของคนอื่นไม่ใช่เฉพาะคู่กรณีของเรานะไปช่วยดูแลคนอื่นเขาด้วย อย่างนี้ก็ จะทำให้รู้สึก มีความภูมิใจ ในการกระทำของตัวเองนะ จิตใจที่กลัวก็จะคลายออกไปได้ ความกลัวจริงๆมันรักตัว รักตัวเอง แต่พอไปเป็นจิตอาสาเนี่ยมันเริ่ม แผ่ความรักไปหาคนอื่นเริ่มเห็นอกเห็นใจคนอื่นรักคนอื่น พอรักคนอื่นเนี่ยมันก็ คลายความเห็นแก่ตัวลงไป ความกังวลอะไรก็ น้อยลง เปิดใจ ยอมรับได้ถ้าจะมีวิบากมา คือถ้ามีวิบากมา เมื่อเปิดใจยอมรับได้แล้วเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าวิบากมาแล้วก็อยู่ชั่วคราว ไม่นานหรอก แต่เราก็ รับวิบากด้วยใจที่ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมอะไรไว้ก็ได้รับผลของกรรมนั้นธรรมดา เมื่อเปิดใจยอมรับและเข้าใจแล้วถ้า มี ผัสสะอะไร มีผลกระทบอะไรในแง่ที่เป็นทุกข์ ก็รับรู้อยู่ ว่ามีแต่ไม่ได้ยอมแพ้ คำว่าไม่ได้ยอมแพ้คือโอ้เราทำผิดไปแล้วก็นอนรับวิบากนี่ก็ไม่ใช่นี่คือยอมแพ้ ทำผิดไปแล้วก็ ทำกุศล ให้มันมาก มากจน ประมาณว่า ถ้าชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักก็มากขึ้น มากกว่าไอ้ความผิดที่ทำไป ทำจนเห็นคุณค่าในคุณความดีที่เราทำแล้วคราวนี้ทำอย่างไม่ฝืนใจทำอย่างเห็นคุณค่าและมีใจยินดีมีฉันทะในการทำความดีเหล่านั้นไปด้วย ไอ้เรื่องที่จะเลี่ยงน่ะ ไม่ต้องเลี่ยง <laughs> พอทำไปแล้วเนี่ยใจจะไม่เลี่ยงไม่เลี่ยง วิบากทั้งหลาย เหมือนพระพุทธเจ้าเลย ใครจะ ทำร้ายพระองค์พระองค์ก็ ไม่ว่าอะไรนะ หรือว่า เทวทัตกลิ้งหินมาเนี่ยทำร้ายพระองค์ โลหิตห่อ ที่ นิ้วเท้านะ ก็ยอมรับว่านี่เป็นวิบากของพระองค์ ที่เคย ผลักพี่ชายตกหน้าผาในชาติก่อนนู้นอะไรเงี้ย ก็ ไม่โกรธเทวทัตด้วยก็ยอมรับว่าเป็นวิบาก ไม่โกรธแล้วก็ไม่ใช่ว่ามาคิดทับถมตัวเองทุกข์ใจโอ้ เพราะเราเนี่ยไป ผลักพี่ชาย ในชาตินู้นแล้วก็นั่งเศร้าหมอง ไม่ใช่อย่างนั้นด้วยยอมรับด้วยใจเป็นกลาง หรือแม้แต่ วิบากนั้นเกิดกับคนที่เรารักเช่นกับญาติ เช่นตอนที่ วิทูทพะยกทัพจะไป รบกับ ศากยวงศ์ พระพุทธเจ้าก็เห็นแล้วว่าศากยวงศ์เนี่ย โดยกำลังทหาร อาจจะพอจะสู้ได้แต่ วิทูทพะเนี่ยเป็นมาจากแคว้นใหญ่ก็กองกำลังก็มากกว่า แถม ศากยวงศ์ถือศีลห้า <laughs> ไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยกองทัพ ก็คง รับมือไม่ได้แน่นะ ถ้าวิทูทพะมีความโกรธแค้นจะไป มุ่งไปทำลายศากยวงศ์ก็คงราบคาบนะ วิทูทพะ ตอนนั้นเป็นกษัตริย์แล้วเป็นพระราชาแล้วเสด็จมา พระพุทธเจ้าก็เห็นว่าวิทูทพะก็เป็นญาตินั่นแหละ ก็เสด็จไปนั่ง อยู่ในระหว่างทางที่กองทัพจะผ่าน นั่งใต้ต้นไม้ที่ไม่มีร่มเงา วิทูทพะผ่านมาก็ ทูลถามว่า ทำไมมันประทับนั่งใต้ต้นไม้ ต้นนี้ไม่มีร่มเงา เชิญเสด็จไป ต้นนู้นมีร่มเงาไม่ดีกว่าหรือ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า ร่มเงาของญาติร่มเย็น วิฑูฑภะก็เข้าใจว่า พระพุทธเจ้ามาเพื่อระงับไม่ให้เราไปฆ่าญาติทั้งหลาย แต่กลับไปที่วังก็ ภาพ ข้าทาสบริวารของศากยวงศ์เอาน้ำนมมาล้าง รอยเท้าของเรา แค้นอีก จิตจมอยู่กับเรื่องราวที่แค้น จัดทัพไปอีก สั่งคนจัดทัพไป พระพุทธเจ้าก็เสด็จมานั่งแบบเดิม สองครั้ง สามครั้ง ครั้งสุดท้ายพระองค์เห็นแล้วว่าวิบากของศากยวงศ์ทั้งหลายมีอยู่ เคยเป็นชาวประมง ทำกรรมร่วมกัน ก็วิบากกำลังจะให้ผลแล้ว ก็ต้องยอมรับประมาณนี้นะ ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้แช่งแต่ก็ ในเมื่อวิบากจะให้ผลแล้วพระองค์ก็ไม่แทรกแซง อย่างนี้เป็นต้นนะก็คือไม่ได้หลีกเลี่ยง กรรมด้วยการที่ว่า จงอย่ามาทำร้ายฉันนะ แต่จะเลี่ยงผลของกรรม ให้ออกไป หรืออาจจะไม่ได้รับอีกก็ได้ด้วยการที่ ทำกุศลให้มากขึ้นจนกระทั่งว่า บรรลุมรรคผลเป็นลำดับ จะเลี่ยง ได้สมบูรณ์ก็คือเป็นพระอรหันต์ ก็คือ กรรมในอดีตจะมีมากแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เป็นพระอรหันต์แล้วเมื่อ ตายหรือนิพพานแล้วเนี่ยก็ไม่มีขันธ์ห้าอะไรจะมารับวิบากของกรรมอีก ถ้าจะบอกว่า จะเลี่ยงผลของกรรมอย่างสมบูรณ์ก็คือไปเป็นพระอรหันต์นั่นเอง นิมนต์ครับมีคำถามอื่นอีกไหมครับ